ไม่เจ็บ ไม่ คันเลย ไม่เจ็บไม่คันเลย ทำอะไรทำอะไร อะไรนะ ไม่มี Robux ให้เติมเหรอ งั้นนี่เลย AlasKan Top Up เกมออนไลน์ ร้านรับเติม Robux โลแท้ ใช้ ID Pass ในการเติมเองกับมือไม่ผ่านร้านใดๆได้มี rate Robux มากมายให้เติม โลแท้ราคาถูกสุดคุ้ม ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ก็นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ระบบสมัครสมาชิกก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องถึงที่กันอีกแล้วนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ มีแต่ละระดับให้ท่านเลือกอ่านเลือกใช้กันเลยนะครับ ตั้งแต่ 20 บาทถึง 1,000 บาทเลยนะครับ ก็ในแต่ละระดับนะครับ ถ้าสมัครนานน้องชินก็จิก็เจริญเติบโตไปตั้งแต่เป็นร่างแรกยันร่างสุดท้ายเลยนะครับ ก็สามารถหาซื้อจับจองกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ที่ตามพ่วงมาด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อจับจองได้เลยนะครับ ไปละบายคุย คำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคาย และเนื้อหาที่หยาบโลน ใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ
อีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับ แม่พวกคุณนี่แม่งหล่อจริงๆ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับ อยู่ในการ CatBoxTV อยู่เกม Roblox กันเป็นชื่อว่า kaiju arisen กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวไคจูหรือตัวละครกันอีกแล้วนะ แล้ววันนี้ที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ Cherno Alpha นั่นเองนะ หรือ Boring Snowstorm ก็หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะ มารีวิวสักทีนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทุกคนขอกันเข้ามาเพียบเลยนะ แต่ละครั้งผมก็จะถามว่าแบบอยากดูตัวไหนนะ แล้วก็ดูว่าใครพิมพ์ตัวไหนเยอะสุดนะ ก็เลยเลือกตัวนี้นะ มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เรามาดูที่ status กันดีกว่า มาเลือดนะอยู่ที่ 2015 โอ้โห เป็นปีเลยว่ะ แล้วก็ความเร็วในการเดิน 4 ความเร็วในการวิ่ง 12 หลอด ulti เต็มอยู่ที่ 3,000 นะ แล้วก็ skill คลิกซ้ายนะ ครั้งที่1 damage อยู่ที่ 55 cooldown 7 stun time 1.8 นะ แล้วก็ skill คลิกซ้ายครั้งที่ 2 นะ damage อยู่ที่ 75 cooldown 7 stun time 1.4 แล้วก็ skill ที่ 1 เลยนะ damage อยู่ที่ 45 cooldown 12 stun time 0.8 skill ที่ 2 damage อยู่ที่ 120 cooldown 18 stun time 1.5 skill ที่ 3 damage อยู่ที่ 110 cooldown 10 stun time 1 skill ที่ 4 damage อยู่ที่ 135 cooldown 12 stun time 2.5 แล้วก็ skill ที่ 5 หรือ skill beam หรือ skill กด F นั่นแหละ damage อยู่ที่ 15 cooldown 22 stun time ไม่มีนะ ปกติ <laughs> แล้วก็ special นะ หรือ ulti นะ damage อยู่ที่ 14 cooldown 60 stun time อยู่ที่ 0.3 นะ ก็นี่นะ ประมาณนี้สำหรับ status ของ Cherno Alpha นะ ไป เราไปดู skin กันเลยดีกว่า มา skin เริ่มต้น ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ skin เริ่มต้นนะก็จะเหมือนในหนังทุกอย่างเลยนะอย่างเท่ถึงในหนังจะดูตันๆหรือแบบพอมาดูจริงๆแล้วแม่งแบบแม่งก็เท่นะมันก็แบบไม่ได้ดูตันๆนะดูแบบบึกบึนดูสายพลังนิดหน่อยนะก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยเขาเก็บทุกอย่างนะมีสติกเกอร์มีพ่นสีนะที่เท้าก็มีเหมือนเป็นตัวเสาเข็มเอาไว้ยึดด้วยนะ skin ก็จะเป็นสีเขียวนะกับแดงแล้วก็ดำประมาณนี้บนหัวก็จะเป็นเหมือนเตาปฏิกรณ์ไปดู skin ต่อไปกันเลยดีกว่ามา skin ที่1เอาพายนะไป นี่นะ skin ก็จะประมาณนี้เลยนะสีขาวเกือบทั้งตัวเลยนะสีแดงกับสีดำก็ยังเป็นสีเดิมนะเปลี่ยนแค่แบบสีหลักนะสำหรับ skin อัลพายนะซึ่งก็เหมาะดีนะถ้าแบบเอาไว้ถ่ายหรือเอาแบบเปิดสภาพอากาศพายุหิมะนี่ก็น่าจะเข้ามากเลยนะสำหรับ skin นี้นะโอเคไป skin ถัดไปมา skin สุดท้ายหรือ skin เพียวโกของเรานั่นเองนะที่เป็น skin ที่มีทุกตัวนะ Cherno Alpha มี skin แค่นี้แหละ skin น้อยมากแล้วสำหรับ Cherno Alpha นะ let's go skin ก็จะประมาณนี้เลยนะเป็นสีทองทั้งหมดนะแล้วก็สีแดงเปลี่ยนเป็นสีดำนะกลายเป็นสีทองดำนะก็ดูเท่ดูดุดันนะดูรวยนะแล้วก็มีละอองสีทองด้วยนะแล้วไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะทั้งหมดเลยนะแล้วก็เรืองแสงด้วยนะประมาณนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกสำหรับ skin เพียวโกนะมันก็จะประมาณนี้โอเคไป มาดู skin ทั้งหมดละเรามาดูแอนิเมชันกันดีกว่าแอนิเมชันตอนอยู่เฉยๆนะก็จะประมาณนี้นะ ตรงหน้าท้องเปิดปิดนะแล้วก็ไฟข้างบนก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ ขยับตัวนิดหน่อยนะ อย่างเท่ มีกำแบนิดหน่อยด้วยนะสำหรับแอนิเมชันนะก็จะประมาณนี้สำหรับแอนิเมชันของ Cherno Alpha ตอนอยู่เฉยๆนะมาเรามาดูแอนิเมชันในการเดินกันดีกว่า นี่ แอนิเมชันในการเดินก็จะประมาณนี้เลยนะเดินช้ามากๆนะสำหรับ Cherno Alpha นะดูแบบทะมัดทะแมงดีนะดูแบบช้าแต่แบบยิ่งใหญ่อะดูขรึมดูน่ากลัวดูดิไปเราไปดูแอนิเมชันในการวิ่งกันดีกว่า นี่ แอนิเมชันในการวิ่งก็จะประมาณนี้นะ ดูเท่ดีนะพอมองด้านข้างเห็นแบบเป็นแอนิเมชันในการวิ่งแล้วแม่งดูแบบยิ่งใหญ่เลยดิเหมือนคนเล่นกล้ามวิ่งเข้ามาหา <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้ส่วนแอนิเมชันในการว่ายน้ำไม่มีนะจะเป็นการเดินเหมือนกันนะเหมือนของไซเกอร์ยูเลกาเลยนะก็คือเป็นท่าเดินหรือท่าวิ่งในน้ำนั่นแหละ เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นปะ ประมาณนี้โอเค โอเคมาเรามาดู skill กันบ้างดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลามา skill คลิกซ้ายครั้งที่1อ่ะ ปึ๊บครั้งที่2ก็จะเป็นการต่อยซ้ายต่อยขวานะแล้วก็ต่อยขวาเนี่ยจะเป็นการผลักศัตรูออกไปด้วยนะเอาใหม่ แล้วตรงแขนก็จะมีไฮดรอลิกยืดด้วยนะเมื่อกี้นะถ้าใครเห็นทันนะสำหรับ Cherno Alpha นะใน skill คลิกครั้งที่1กับครั้งที่2นะเรามาดู skill ที่1กันเลยดีกว่ามา skill ที่1 skill ที่ 1 ก็จะประมาณนี้นะ จะเป็นการต่อยซ้ายต่อยขวาไปเรื่อยๆนะ แล้วเป็นการผลักศัตรูให้กระเด็นตามเราไปด้วยนะ skill ที่ 2ก็จะเป็นการวิ่ง dash ไปข้างหน้านะ แล้วก็กระโดดทุ่มด้วยมือสองข้างเลยนะทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยนะสำหรับ skill ที่2เนี่ยสามารถชาร์จมาจากที่ไกลๆได้เลยนะ หรือใช้หนีก็ได้นะสำหรับ skill ที่2เนี่ย ประมาณนี้มา skill ที่3ก็จะเป็นการกระทืบพื้นนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นไปข้างหน้าด้วยนะสำหรับ skill ที่3นะโอเคมา skill ที่4 skill ที่ 4 จะเป็นการทำให้ศัตรู stun นะ โอเค แล้วความสามารถพิเศษของ Cherno Alpha ก็คือ skill ที่ 1 2 4 เนี่ย ก็คือถ้าเราตีเนี่ย ถ้าเป็นไคจูตัวอื่นเนี่ย เราก็จะติด stun นะ skill เราก็จะ cancel แล้วก็แบบหยุดทันทีนิ่งเลยตัวเรานะ แต่ถ้าเป็น Cherno Alpha เนี่ย เราก็ skill เราก็จะเล่นต่อนะ ไม่มีการหยุดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ แต่ก็จะแลกมาด้วยกับ damage ที่มันตีเข้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะมีแค่ skill ที่ 3 นะที่ระหว่างกดเนี่ยมันจะสามารถโดนศัตรูตบแล้วมัน skill จะหยุดนะ ก็นี่แหละครับความพิเศษของ Cherno Alpha ทางด้านความอึดถึกทนนะ skill F ก็จะเป็นการปล่อยไฟออกมาจากท่อ2ท่อนี้นะ ตามเมาส์ด้วยนะเมื่อกี้แล้วศัตรูก็ติดไฟนะมาแล้วก็ skill สุดท้ายนะ skill X หรือท่า ulti นั่นเองนะมา ก็จะประมาณนี้นะ เป็นการชาร์จไฟนะ แต่จะเป็นการชาร์จไฟเหมือน Godzilla 1954 นะ ก็คือล็อกเป้าในนาทีสุดท้ายนะ ก็คือตอนแรกยังหมุนได้อยู่นะ ตอนกดชาร์จไปอะแต่พอมันจะปล่อยออกมาแล้วก็คือหมุนไม่ได้แล้วนะ เปิดโอกาสให้ศัตรูแบบได้หลบได้หนีหน่อยอะนะสำหรับ skill นี้นะใช้ลำบากนิดนึง เหมาะกับการใช้กับคู่กับ skill 4 นะสำหรับ skill นี้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skill นะ ไปเราไปดูท่าคำรามกันเลยดีกว่า มาท่าคำราม R หรือท่าคำรามที่1ก็เป็นการเหมือนเปิดแต่ของเรือนะ แล้วก็ต่อยด้วยหมัดชนกันนะ อย่างเท่นะ เหมือนแบบในหนังเลยนะ มาท่าคำรามที่2ท่าคำรามที ก็เป็นการเปิดแต่นะ แล้วก็เปิดตรงช่วงหน้าท้องด้วยนะ โอเค ไป เราไปดูแอนิเมชันในการตายกันดีกว่า ก็จะประมาณนี้นะ เป็นการก้มตัวลงไปนะ แล้วก็ถ้าเลือดเราลดเหลือน้อยเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเหมือนกับของสไตรเกอร์ยูเรกานะ เพราะว่าสไตรเกอร์ยูเรกาเนี่ย เวลาถ้าเลือดลดเหลือน้อยเนี่ย มันจะมีเศษแตกหรือแบบสะเก็ดไฟออกมาด้วยนะ Cherno Alpha ก็จะเป็นเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีไฟโผล่ที่พัดลมข้างบนด้วยนะสำหรับ Cherno Alpha นะ ถ้าเลือดเหลือน้อยนะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ Cherno Alpha นะ ก็คงไม่มีอะไรละ โอเค ไปเราไปเซิร์ฟรวมกันเลยดีกว่านะ เพื่อไปห้าวตีย่อมๆนะ กับโชว์ skill play นะ ไป let's go โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟรวมแล้วนะไปเดี๋ยวเราไปหาคู่ต่อสู้กันเลยดีกว่า let's go เฮ้ยเหมือนเจอคู่แล้วว่ะมาลองดูดิถ้าหุ่น Legendary 2ตัวมาเจอกันจะเป็นยังไงเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีกูกูเดินช้าเราก่อนก็เปิดแม่งเลยละกันมา มาเล่นกับกูหน่อยเถอะ เล่นกับกูหน่อยมาไอ้สัตว์ โดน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  ไม่เจ็บไม่คันวะ โอ้ยเอ้ย ไม่เจ็บ ไม่ คันเลยไม่เจ็บไม่คันเลย กระทืบอุ้ยเกือบ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไปไหนเล่าไปไหนเล่าไปไหนเล่า โอ้ยเฮ้ยเกือบจะพ้นทันละแต่ยังก่อน ยังก่อนยังก่อน มาให้กูต่อยมาให้กูต่อยเซมากูต่อยเซมากูต่อย ขอช็อตหน่อยนะครับแล้วก็กระทืบนะครับอุ้ยเชี่ยเกือบ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอาดิ เอ้ย ไอ้เชี่ยมันหนีว่ะ แม่งเอ้ยแม่งหนี หนีไปไหนไม่พ้นหรอกนะ อะไรมึงเตะใครมึงเจอหมัดกูหน่อยจ้อหมัด สถานโลกัน แล้วก็กระทืบหน่อยนะครับฟู่ เอ้ยแต่ไม่เป็นไรกูช็อตมึงไงกูช็อตมึงแล้วกู ulti ใส่เลยไง ยาฮู ไปไหนไม่พ้นหรอกนะน้องไฟพี่มันแรง เอ้ย ไฟพี่มันแรงอะดิ จะเตะเหรอมึงจะเตะกูเหรอไฟพี่มันแรงอะดิน้อง ชิวๆอะไม่ต้องใช้ขวาน Battle Axe เลย <laughs> เอ้ยอย่าลุม อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม อะไร ทำอะไร เองอาจจะทำอะไร โอ้ย ทำอะไรทำอะไร วิ่งเหรอมึงวิ่งเหรอมึงวิ่งเหรอ มึงวิ่งเหรอมึงเจอหมัดกูหมัดสถานโลกัน เป็นไงตอกไข่อีกสักทีนึงยืนมอง งงเฮียอะไรไอสัตว์อย่าเพิ่งไกลแก่นอย่าเพิ่งเสือก เขากำลังสู้อยู่โอ้ยเฮียเอ้ย แม่งเซ็งแล้ววะ ขออนุญาตช็อตนะครับขออนุญาตช็อตแล้วก็ขออนุญาตกระทืบแม่งเอ้ย หนีมาทางกูทำไมล่ะเนี่ย ก็โดนดิหนีมาทางกูอย่างเงี้ย ว้าเปล่า โดนอยู่ดีว่ะเฮียตัวไอ้เว้ย โดนอยู่ดีว่ะ หมดแล้วดีมึงอะหมดแล้วดิหมดแล้วดีหมดแล้วดี อะไร โดนกูช็อตไง แค่นี้เองเหรอมึงได้แค่นี้เองเหรอ เฮ้ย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 อะไรอะไรอย่า รอมันวาร์ปมา โอเค แล้วกูก็ไอสัตว์เอ้ยแม่งโดนตัวเสือก มาเอาดิ กูให้หมดเลยไอสัตว์มาดิกูให้หมดเลยกูให้หมดเลย พ่นเฮียอะไรฮะพ่นเฮียอะไร อุ้ยเฮ้ยเกือบละกูเกือบจะได้ลงส้นตีนละแต่ยังก่อนอุ้ย อุ้ยเชี่ยแม่งขัด skill อันนี้กูได้ไงวะเนี่ย อะไรอะไรของมึงอะไรของมึง ไม่ต้องมาใกล้ๆกูเลยไปไกลๆ เก่งแต่พ่นไอ้เหี้ยเอ้ย วิ่งมาดิวิ่งมาดิมันต้องวิ่งมาอยู่แล้วมันต้องวิ่งมาอยู่แล้ว มันต้องวิ่งมา มาดิไอ้เหี้ยมาดิมาดิไอ้สัตว์มาดิมาดิ แล้วยังไงอะแล้วยังไงก็โดนกูไงแล้วก็โดนกูลงส้นตีนสักทีหนึ่งไงเหี้ย อะไร อะไร แซมแลมเหรอมึงอะแซมแลมเหรอมึงแซมแลมเหรอมึงโดนกูอัปเปอร์คัต แล้วก็หมัดยางยืด หนีก่อน จบครบถ้วนกระบวนความ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับ Cherno Alpha นะ ไปเล่นกันได้นะ เป็นตัวที่แบบเอาไว้แทงมันๆตึงๆนะ เอาไว้แก้ทางแบบตัวที่มันโจมตีแบบรัวๆได้นะสำหรับตัวนี้นะ ไปเล่นกันได้นะ Cherno Alpha ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อหรือถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนเลยนะที่กดเข้ามานะ ใครที่กดเป็นสมาชิกนะสวยหล่อทุกคน โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย